หมูชวนหมู ฮู ฮู หมูชวนหมู ให้ดู หมูชวนหมู ฮู ฮู ไปดูกัน หมูชวนหมู
สวัสดีสวีดัตครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกท่าน วันนี้มาพบกับสเต็ปตีบอสร้อยล้าน ตียังไงให้ได้ร้อยล้าน แต่วันนี้จะบอกก่อนนะครับว่าเราอะตีไปแล้วแต่บอสมันชิงหนีล้มก่อน เราก็เลยได้ร้อยล้าน แต่ได้ร้อยล้านแบบไม่เต็ม speed นะครับ อาจจะได้ร้อยล้านมากกว่านี้ แต่อย่างนี้ไงเรามาตีบอสโชว์กันเลยว่าสเต็ปร้อยล้านเป็นยังไงอ่ะวันนี้น้องคนเนี้ย FCC สี่หก เนี่ยเขาไม่มีหลุมดำ ดังนั้นผมก็เลยนั้นก็เลยแนะนำเขาไปว่าอ้าวหนูมีอ่าเอาน้องมีอะไรเขามีหลุมดำบัตรเชิญบอกเอาไปแทนได้ เอาลองเล่นดู ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยอ่าภาพมันอาจจะเป็นแบบดึงยืดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยน้องเขาตีจาก iPad ผมเลยต้องมาขยายให้เป็นหน้าจอแบบ YouTube สิบหก เก้า ก็เลยทำให้ภาพเนี่ยบางส่วนหายไป แต่ไม่เป็นไรครับ สเต็ปการตีบอสยังอยู่ครับ น้องเขาได้เปิดก่อนก็อย่างที่เราทราบกันครับว่าการเปิดก่อนแล้วทำให้ดีที่สุดก็คือสร้างสองเมืองที่แพงที่สุด เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้เงินมากที่สุดนั่นเองครับ สเต็ปตีบอสก็ยังเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับเขาก็มีหลุมดำเล่นเอาหลุมดำบัตรเชิญมาแทนนะอ่าบอสก็เดินผ่านไป สเต็ปก็ยังเหมือนเดิมครับ คือสร้างสอง land ที่แพงที่สุดในลายสี่แล้วก็มาสร้างสาม land ที่ถูกที่สุดในลายหนึ่งเพื่อจะบล็อกการเดินทางของบอสแม่เกลียนด้วยนะครับเนี่ยไปจิ้มเมืองให้บอสเดินตก เที่ยวที่ท่องเที่ยวอ่ะแล้ววันนี้ครับ เดี๋ยวระหว่างที่ดูเพื่อนๆดูการตีบอสไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอพูดสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเตรียมมาเสนอกันว่าก็คือเป็น Content ของสัปดาห์หน้า Content อะไรก็คือ Content ที่ว่า FCC เราจะตีบอสให้เพื่อนๆ ไอ ดี ละหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งสัปดาห์ คือผมจะตีบอสให้ แล้วก็เอาออกช่อง YouTube ของ FCC เรา โดยที่เพื่อนๆส่ง ไอ ดี มาให้ผม แล้วผมดูว่าเฮ้ยเพื่อนๆพอตีได้ เซตเพื่อนๆโอเค พอตีได้ พอเป็นที่หนึ่งในบ้านเพื่อนๆได้ แล้วเพื่อนๆได้แสง เราจะเอามาตีให้ครับ พอตีปุ๊บ แล้วเราก็จะออกช่อง YouTube ไปเลย แต่เราจะตีแค่อาทิตย์ละหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น อาทิตย์ละหนึ่ง ไอ ดี ส่งมาที่เรา เดี๋ยวเราดูปุ๊บตีได้ปุ๊บเราก็จะตีให้ แล้วก็อัดลงคลิปใน YouTube ให้ แล้วก็ให้ให้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูว่าอ่ะมีเซตประมาณเท่านี้เราเล่นเท่านี้ แล้วเราสามารถตีได้ก็โอเคกันไป ก็สนส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะร่วม Content นี้ก็คืออาทิตย์ละหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งสัปดาห์ เราจะตีบอสให้ แต่จะได้แสงหรือไม่ได้แสงเราไม่การันตีนะครับ แต่จะทำให้ดีที่สุด แอดมาที่ Line ไอ ดี นี้เลยครับ แอดมาที่ Line ไอ ดี นี้นะครับ หมูคุงตองเก้า M O O K U N G แล้วก็เก้าเก้าเก้าครับผมแอดมาครับแล้วมาคุยกันมาคุยกันว่าเอ๊ะเซตผมโอเคครับพี่พอเดี๋ยวพี่เข้าไปดูโอเคนะครับถ้าได้ปุ๊บส่งมาแล้วสัปดาห์หน้าพี่จะตีให้น้องโดยที่ว่ามีโอกาสลุ้นว่าน้องจะได้แสงไหมแต่สิ่งหนึ่งที่น้องได้ออกแน่ๆคือออกช่อง YouTube เราพี่จะตีให้แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจแอดมาที่ LINE ไอ ดี ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับมาครับกลับมามาที่การตีบอสตอนนี้บอสเหลืออยู่ที่เจ็ด รอบห้านาทีสามสิบ ถามว่าเวลายังเวลามันยังอยู่ในช่วงที่ที่ยังทำเวลาอยู่นะครับก็บอสยังทอยหนึ่ง เดี๋ยวคงต้องมีการทอยขี้ทิ้งอย่างที่ผมเคยสอนเพื่อนๆและน้องๆตลอดนะครับว่าเราต้องรักษาระดับเวลาให้อยู่ในห้านาทีห้ารอบให้ได้นะครับอ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับเขาทอยขี้ทิ้งแล้วนะครับไป ฟึบเรียกมา เรียกมาครับผมพอเขาเรียกมาปุ๊บกะมาปุ๊บปักอ่าเซตที่เขาเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเขาไม่มีหลุมดำเขาเลยต้องใช้หลุมดำบัตรเชิญจากจากที่ผมแนะนำเข้าไปนะครับเขาก็เล่นหลุมดำบัตรเชิญแทนส่วน drop เนี่ยเขาใช้ drop ปักนะครับเพราะว่าเขามี drop ตัวนี้อันหนึ่งที่เขาไว้สำหรับเมืองแพงเขาก็เลยต้องเล่น drop ตัวนี้ถามว่าดีไหมดีครับทำให้เขาเล่นง่ายเห็นไหมครับ step การเล่นของเขาง่ายนะครับ อ่าปุ๊บถอยปุ๊บสองครับอ่ะเข้ามาครับดูเวลานะครับเพื่อนๆอ่าดูเวลาครับห้ารอบสี่นาทีครึ่งเนี่ยเวลาที่ดีที่สุดของเขาแล้วเนี่ยคือการโจมตีของเขาแล้วเขาจะทำเวลาไปได้เรื่อยๆนะครับอ่ะเพื่อนๆดูครับตอนนี้ก็ หนึ่งจุดห้า ล้านไปเนาะอ่ะไป ไปครับผม ปึ๊บเรียกครับวางหลุมดำเรียกมาครับเคครับ เคครับปักครับเรียกครับ บอสตกหลุมครับ โอเคครับเหมือนเดิมครับ step เหมือนเล่นหลุมดำทั่วไปนะครับไม่ได้แตกต่างเพียงแต่ว่า มีไอตัวปักก็ช่วยทำให้เขาเล่นง่ายขึ้นอ่าหลุมดำวางครับเรียกมาครับปึ๊บ กระโดดครับเรียกครับ เห็นไหมครับไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆไม่มีไม่มีอ่าหลุมดำขังหรือว่าหลุมดำ dimension เออไม่ใช่สิครับไม่มีหลุมดำไททันหรือว่าจะเป็นหลุมดำอันใหม่ที่เพื่อนๆยังไม่มีก็หาพยายามถ้าเกิดเพื่อนๆถนัดเอาหลุมดำอะไรที่ตัวเองพอมีก็ได้ครับเอามาลองมาใช้เล่นดูแล้วก็ถ้าเล่นได้มันก็เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ step ในการเล่นของเรานะครับดูครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สี่รอบสามนาทีครึ่งนะครับเวลาก็ยังโจมตีอยู่มุดกลับมาเรียกครับผมปึ๊บบอสมาครับผมหลุมดำเชิญหลุมดำวางครับอ่ะ หลุมดำในอย่างที่เราบอกนะครับมีประโยชน์ของเขาก็คือหนึ่งเราวางไว้ที่เกาะล้างกับวางไว้ที่ดักให้บอสเดินถ้าบอสเดินทอยหนึ่งปุ๊บมันก็จะตกหลุมดำอย่างนี้บอสทอยหกครับอ่าเดินไม่ผ่านน้ำแข็งแน่นอนครับเพราะมันเยอะโอเคครับตอนนี้เพื่อนๆดูนะครับสามนาที สามนาทีสามรอบเห็นไหมครับเวลาดีครับโจมตีสบายๆเลยครับสามนาทีสามรอบโจมตีสบายๆเลยครับตอนนี้เราก็ได้มันอยู่ที่หกล้านสี่นะครับตอนตอนที่ก่อนเล่นเนี่ยน้องเขาอยู่ที่แปดสิบกว่าล้านแล้วนะครับเขาเล่นยี่สิบล้านเนี่ยก็คือร้อยกว่าล้านแน่นอนเรามาดูว่าเขาจะได้เท่าไหร่เนาะ ว่าว่าเขาจะเขาจะได้ไปถึงเท่าไหร่อ่ะปักครับ ดูครับบอสจะไปไงต่อ ถ้าบอสทอยหนึ่งก็ตกหลุมครับบอสทอยสองสามก็ติดแน่นอนครับ สเต็ปของน้องเขาก็ประมาณนี้นะครับอ่ะปัก ถามว่าดีไหมปักดีครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับ เพราะกรณีที่เพื่อนๆเล่นเล่นปักเนี่ยจะต้องหัวไวนิดนึงเห็นไหมครับว่าน้องเขากดเร็วมาก เพราะว่าไม่งั้นน่ะจะกดไม่ทันจะดึงเวลาเรามากเลย เป็นไงครับ ทอยสองออกห้าพลาดแล้วล่ะสิครับ ไม่เป็นไรครับ แต่มันเสีย turn เลยนะครับ ทอยสองออกห้าอ่ะแล้วมาโดนตรงนี้อีกหลุมดำไม่ออกนะครับ บอสไม่ต้องจ่ายเงินครับ น่าจะเหลือแค่หนึ่งรอบนะครับ บอสไปบินครับ เหลือหนึ่งรอบกับสองนาทีโอ้โหเวลาเหลือเยอะครับ แต่จริงๆแล้วเสียดายเมื่อกี้นะครับทอยสองออกห้าครับ เรียกมาครับ ก็มาโจมตีกันครับว่าจะได้สิบล้านเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงก็น่าจะเกินร้อยล้านแล้วล่ะครับร้อยล้านเพียงแต่จะร้อยล้านเท่าไหร่นะครับ น่าจะเกินร้อยล้านละสเต็ปน้องเขาก็โอเคนะครับ ถือว่าน้องเขาเป็นคนที่หัวไวพอสมควร โอเคครับ เรียกบอสตอนนี้เราก็โจมตีบอสไว้นะเพราะเวลามันเหลือเยอะครับ เวลาเหลือเยอะมากครับ แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆครับ น่าจะหนึ่งทีสี่หนึ่งทีห้าแล้วครับ ตอนนี้หนึ่งทีหกแล้วครับ ติดโอเคครับ มาครับ เวลาเหลือเยอะเห็นไหมครับเพื่อนๆ ไปเสียดายตอนทอยสองแล้วไปออกห้าเมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะคือสิ่งที่สำคัญเลยว่าถ้าไม่เบิ้ลแล้วมันจะเสียรอบเลย และยิ่งเป็นทอยแรกเนี่ยเสียเยอะครับอ้าวจบแล้วครับผม ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้สิบหกล้านรวมเป็นหนึ่งร้อยสี่ล้านครับผม ถือว่าโอเคครับ เกินร้อยล้านอย่างที่น้องเขาตั้งเป้านะครับ FCC สี่สิบหก ก็ได้ร้อยสี่ล้านสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ